สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เป็นเรื่องก้าวไกลฟันธงธรรมนัสกระโดดลงน้ำส่งสัญญาณบางอย่าง ชี้ช่องประยุทธ์แก้เงื่อน ณัฐชาซัดไม่ใช่เวลาช่วงชิงสสแต่ต้องช่วยเหลือประชาชน เชื่อธรรมนัสกระโดดลงน้ำส่งสัญญาณบางอย่าง ชี้พรรคฝ่ายค้านปัญหามาก แนะบิ๊กตู่แก้เงื่อนตัดเชือกยุบสภา ยันก้าวไกลส่งพิธานั่งแคนดิเดตนายก ชูนโยบายเกษตรก้าวหน้า มั่นใจประชาชนสนับสนุนที่รัฐสภา นายณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์ สส.กรุงเทพมหานคร และโฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการลงพื้นที่ของหลายพรรคการเมือง เพื่อเตรียมการเลือกตั้ง รวมถึงความพร้อมของพรรคก้าวไกล ว่าตนคิดว่ามุมมองต่างกัน แต่ละพรรคการเมืองวันนี้ทยอยลงพื้นที่ไปเยี่ยมประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัย และปัญหาวิกฤตโรคระบาดต่างๆ ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ ตนไม่อยากไปก้าวล่วง แต่การลงพื้นที่ของสมาชิก หรือเลขาธิการพรรคในนามแกนนำจัดตั้งรัฐบาล อาจไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมากนัก แต่เป็นเพียงแค่การช่วงชิงสสในพรรคพลังประชารัฐกันเองเท่านั้น ตอนนี้มีการแข่งขันกันอย่างเห็นได้ชัด ทั้งฝ่ายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และฝ่ายพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในการลงพื้นที่แข่งกันว่าใครที่มีจำนวนสสมากกว่ากัน แต่วันนี้ไม่ใช่เวลาช่วงชิงที่จะมาช่วงชิงจำนวนสสแต่ต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนมากกว่า นายณัฐชากล่าวต่อว่า ส่วนเหตุการณ์ที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ลงทุนกระโดดน้ำระดับอกไปเยี่ยมประชาชน ความจริงตนคิดว่าท่านนั่งเรือไปก็ได้ แต่การแสดงสัญลักษณ์เช่นนี้ก็บ่งบอกให้เห็นถึงสัญญาณอะไรบางอย่าง เพราะคนอย่างร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เดินเกมหรือก้าวย่างไปแต่ละวัน โดยไม่มีทิศทาง ตนคิดว่าทิศทางนี้เป็นทิศทางสำคัญ ว่าภายในพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ณ เวลานี้มีความวุ่นวายพอสมควร ซึ่งก่อนที่จะไปกระโดดน้ำในวันนั้น ร้อยเอกธรรมนัสก็เดินทางไปยังจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อเป็นตัวแทนพรรคที่จะไปเลือกตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดสมุทรสาครในเขต 1 และ 2 นี่เป็นสัญญาณบางอย่าง เพราะกฎหมายกติกาเลือกตั้งบอกว่าการที่พรรคการเมืองจะส่งตัวแทนพรรคลงในนามผู้สมัครสสนั้น จะต้องมีตัวแทนพรรคการเมืองในแต่ละเขตเลือกตั้ง ซึ่งหลายพรรคกำลังเร่งปฏิบัติเรื่องนี้อยู่ ซึ่งเป็นสัญญาณเดียวกัน เมื่อถามว่าแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐมีข่าวว่ายังเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่มองอย่างไรนายณัฐชากล่าวว่าวันนี้ตนไม่แน่ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนประธานยุทธศาสตร์ก็ต้องไปถามว่าประธานคนใหม่ยังเล็งเห็นแคนดิเดตนายกคนเดิมหรือไม่ซึ่งวันนี้มีปัญหาจริงๆในเรื่องพลเอกประยุทธ์ว่าใครจะสละเรือหรือใครยังเกาะอยู่เหมือนหมากเกมหนึ่งที่พรรคพลังประชารัฐต้องเดิมพันว่าหากวันนี้คุณสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตที่บริหารราชการล้มเหลวทั้งการบริหารราชการในช่วงอุทกภัยซึ่งมีเสียงต่อว่าจากประชาชนจำนวนมากพรรคพลังประชารัฐจะสนับสนุนคนแบบนี้ดำรงตำแหน่งนายกต่อไปหรือไม่หรือพรรคการเมืองอื่นจากอดีตข้าราชการระดับสูงที่ตั้งพรรคมารองรับจะนำพลเอกประยุทธ์ไปเป็นแคนดิเดตนายกเสียเองพรรคพลังประชารัฐจะส่งใครก็ต้องตั้งคำถามไปยังหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคหรือประธานยุทธศาสตร์คนใหม่ก็ได้ เมื่อถามถึงบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่ห้ามนายกดำรงตำแหน่งเกิน 8 ปีนายณัฐชากล่าวว่าวันนี้มีหลายทิศทางที่มองกันไม่ว่าอดีตสสรบางคนก็บอกว่าให้นับย้อนหลังบางคนให้นับตั้งแต่เขียนรัฐธรรมนูญบางคนให้นับหลังเลือกตั้งสิ่งเดียวที่ต้องออกมายืนยันคือเรื่องกฎหมายที่จะต้องไปตีความกัน เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลส่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกใช่หรือไม่นายณัฐชากล่าวว่าในวันที่เราเลือกนายพิธาเป็นหัวหน้าพรรคเรามีมติที่จะมาอยู่พรรคก้าวไกลหลังจากการยุบพรรคอนาคตใหม่เรามีมติพรรคที่จะเลือกนายพิธาเป็นหัวหน้าพรรคหมายความว่าทุกคนยืนยันและการันตีว่านายพิธาเป็นแคนดิเดตนายกในนามพรรคก้าวไกลแน่นอนและมีความมั่นใจในเสียงสนับสนุนที่นายพิธาจะได้รับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์เรื่องการทำงานราชการที่ผ่านมาการดำเนินการธุรกิจส่วนตัวและผลงานที่โดดเด่นเมื่อครั้งพรรคอนาคตใหม่นั่นคือนโยบายเกษตรก้าวหน้าซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าอาชีพหลักของคนไทยปัจจุบันไม่ว่าจะภูมิภาคใดก็ยังมีอาชีพเกษตรกรรมวันนี้นโยบายเกษตรก้าวหน้านำทีมโดยนายพิธาที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องนี้อยู่แล้วคิดว่าประชาชนได้เห็นฝีมือทั้งในสภาและนอกสภาไปแล้วได้รับเสียงสนับสนุนมากไม่ว่าจะเป็นจากโพลหรือการลงพื้นที่ตนเชื่อว่าประชาชนให้การสนับสนุนนายพิธาแน่นอน เมื่อถามว่ามองว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเปลี่ยนมาใช้ระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบหรือยังคงใช้ระบบบัตรเลือกตั้งใบเดียวอยู่นายณัฐชากล่าวว่าเรื่องบัตรเลือกตั้ง2ใบแม้วันนี้ผ่านสภาไปแล้วแต่ยังคงรอเรื่องพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูกแต่สัญญาณการยุบสภามีอยู่ทุกวินาทีเนื่องจากพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลก็มีปัญหาทุกวันไม่ว่าจะการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ที่มอบ4กรมให้พลเอกประวิตรข้ามหัวข้ามห้วยนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และนายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ฉะนั้นการตัดสินใจหลายอย่างของพลเอกประยุทธ์เป็นปมที่มัดแน่นขึ้น ไม่สามารถแก้เงื่อนนี้ได้ หนทางเดียวที่จะแก้เงื่อนนี้ได้คือพลเอกประยุทธ์ต้องตัดเชือกนี้ทิ้ง คือการยุบสภา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ